จากจุดเริ่มต้นในปี คศ 1911 จอห์น บราวนิงออกแบบปืนพกกึ่งอัตโนมัติให้โค้ชทำขายกองทัพสหรัฐ จนถึงปัจจุบันปืนระบบ 1911 ได้รับความนิยมอย่างมาก มีการผลิต 1911 ออกมามากมาย ซึ่งมีช่วงราคาตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลายแสน โดยมีความแตกต่างกันที่ออปชั่นเสริมรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตามแต่ฝีมือและจินตนาการของผู้ผลิต สำหรับ 1911 กระบอกนี้เป็นปืน 1911 ผลิตแบบย้อนยุคในชุด GI Series คือ Rock Island Armory M1911A1 GI Standard Full Size ขนาด 9 มม โดย Rock Island Armory ก็คือชื่อที่บริษัท Armscor สัญชาติฟิลิปปินส์ใช้ในการทำการตลาดทั่วโลก ปืนระบบ 1911 ดั้งเดิมจะเป็นขนาด .45 ACP เท่านั้น แต่ในปัจจุบันผู้ผลิตรายต่างๆ ได้ผลิตปืนขนาด 9 มม จำหน่ายควบคู่กันไปด้วย สำหรับปืนกระบอกนี้ห้างปืนสิงห์ทองไฟอาร์มเป็นผู้นำเข้าในแบบปืนโครงการสวัสดิการกรมการปกครอง เปิดตัวที่ราคา 39,900 บาท มีให้เลือกทั้งขนาด 9 มม และ .45 ACP ซึ่งเป็นปืน 1911 เหล็กล้วนที่ถูกที่สุดในตลาดณเวลานี้ มาดูรายละเอียดของปืนกันบ้างนะครับ ตัวปืนขนาด 1911 มาตรฐาน Full Size เคลือบผิว parkerized สีดำด้าน ลำกล้องยาว 5 นิ้ว มีบูชปากลำกล้อง รังเพลิงแบบมีทางลาดป้อนกระสุนฐานโค้งทรง para-ramp สไลด์ด้านหลังมีร่องจับกันลื่นแนวดิ่งสำหรับดึงสไลด์ ด้ามยางสีดำมีตราโลโก้ของบริษัท หลังอ่อนยาว คันห้ามไกสั้นแบบ A1 หน้าด้ามเรียบ หลังด้ามมี checker ลายตรงเหมือน 1911 ดั้งเดิม ศูนย์หน้าและศูนย์หลังแบบ GI ศูนย์หลังเคาะปรับซ้ายขวาได้ ในส่วนของไกนะครับ ต้องบอกเลยว่าทาง Rock Island Armory ทำออกมาได้ดีมากๆ หน้าไกโค้งมี checker ชั่งน้ำหนักไกได้ 4 ปอนด์ หลุดคมตามแบบฉบับของไกซิงเกิล recess สั้น คัน safe ข้ามไกก็ใช้งานได้ดีครับ น้ำหนักกำลังดีเลย ไม่แข็งหรือว่าไม่หลวมจนเกินไป การถอดประกอบปืนเพื่อทำความสะอาดก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถถอดปืนได้ด้วยมือเปล่าโดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเป็นพิเศษครับ เมื่อซื้อปืนกระบอกนี้แล้วสิ่งที่คุณจะได้รับมีดังต่อไปนี้ครับ ปืนมาในกล่องพลาสติกสีดำบุฟองน้ำ สิ่งที่แถมมาให้ด้วยจะมี Safety Plug เอกสารกำกับในขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพของโรงงาน ซองบรรจุปลอกกระสุนที่ยิงทดสอบด้วยปืนกระบอกนี้ที่โรงงาน พร้อมรายละเอียด คู่มือการใช้งาน และตัวปืนมาพร้อมแมกกาซีนจุ 10 นัด 2 อันครับ ในการยิงทดสอบเรายิงด้วยกระสุน Sellier and Bellot Bullet Master และ Thai Arm นะครับ ซึ่งเป็นหัวเคลือบทองแดงหนัก 124 เกรนทั้งหมด แม้ว่าศูนย์ปืนแบบ GI จะมีขนาดร่องที่เล็กไปสักหน่อย แต่เมื่อปรับตัวเข้ากับศูนย์ปืนได้แล้ว ก็สามารถยิงได้ไม่มีปัญหา ตัวปืนทำงานได้เรียบร้อยดี และไม่พบอาการติดขัดตลอดการทดสอบครับ สำหรับปืน Rock Island Armory 1911A1 GI มีให้เลือกทั้งขนาด .45 ACP และ 9 มิลลิเมตร ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สัมผัสตัวจริงและสั่งจองได้ที่ห้างปืนสิงห์ทอง Firearms ขอขอบคุณกระสุนปืน Bullet Master ไทยอาร์มส์และสนามยิงปืนปากน้ำ ติดตามอ่านบททดสอบอย่างละเอียดของ Rock Island Armory กระบอกนี้ได้ทางนิตยสารอาวุธปืน 560 มิถุนายน 2564